สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางลักษณ์มณี แสงสุพิน รองผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ เป็นการพบกับท่านผู้ปกครองในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ซึ่งทางโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนของเรา มีมาตรการอันเคร่งครัดเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 นี้นะคะ อย่างที่ท่านผู้ปกครองอาจจะได้รับชมทางข่าวสารต่างๆแล้วนะคะ ว่าทางขอนแก่นวิทยายนเรามีแนวทางการปฏิบัติอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่เชื้อโควิด-19 นี้นะคะ มาตรการอันแรกๆเลยก็เริ่มตั้งแต่การเข้าออกในโรงเรียนนะคะ เรามีการสแกนอุณหภูมิเบื้องต้นนะคะ กับลูกๆนักเรียนหรือบุคลากรครู บุคลากรทางการศึกษาทุกท่านที่เข้ามาในโรงเรียนขอนแก่นวิทย์ทุกคน 100% นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการวางเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ ไว้หลากหลายจุด โดยเฉพาะทางขึ้นลงบันไดทุกๆอาคาร ลูกๆนักเรียนที่จะขึ้นลงอาคารทุกครั้งต้องมีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ และที่สำคัญก็คือโรงอาหารนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่จะต้องกำกับดูแลอย่างเคร่งครัดนะคะ เรามีครูเวรนะคะที่คอยกำกับดูแลนะในทุกๆวัน และก็นะคะมีมาตรการหรือแนวการปฏิบัติของผู้ประกอบการโรงอาหารอย่างเคร่งครัด อย่างเช่นการปรุงอาหารที่สุกใหม่ การอุ่นอาหารนะคะอยู่ตลอดเวลานะคะ และก็เรื่องของแนวปฏิบัติของลูกๆนักเรียนที่จะเข้ารับบริการโรงอาหารนะคะ ภายใต้การกำกับดูแลของคุณครูเวรทุกๆวันอย่างเคร่งครัดนะคะ ในการนี้นะคะ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ได้ให้ความไว้วางใจได้ส่งบุตรหลานอันเป็นที่รักยิ่งของท่าน ให้เราขอนแก่นวิทยายนได้ดูแลนะคะ โอกาสนี้ก็ขอบคุณมา ณ ที่นี้ และก็สวัสดีค่ะ